ບໍ່ ມາແຕ່ເກາະແມງ.
เกาะแมง
โดย.
แมงหยัง
แมงหว่าง.
แมงหวาน
แมงหว่าง.
แมงหว่าง แต่พ่อกับแม่เจ้ายามใดเพิ่นสิมา
เพิ่นมามื้อนี้
ฮะ
เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมามื้อนี้
มาแล้วบ่
โดย.
มาไวแท้
มาแล้ว มื้อคืนมื้อซืนนี่แบบน้องได้ยินเสียงคนมาอยู่ในตะล่างนี่ แล้วก็เลยแบบนอนบ่หลับ มื้อนั้นก็อยู่จนแจ้งเลย
ครับ ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศต่างนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่า มื้อนี้ก็ลงคลิปช้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย ไปเพื่อเดินทางมาฮอดพี่น้องเอ้ย มันก็ไกลพอสมควรอยู่เนาะ มาก็มาแวะเยี่ยมยามทางน้องขวัญเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนที่จะได้ น้องหนวดก่อนจะได้ขึ้นพะลานเนาะ ขึ้นไปทางทำภารกิจทางพะลานอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปพุ้นกะน้องหนวดก็เนาะแวะหาทางน้องน้อย อาจจะแวะหาน้องน้อยเนาะ น้องขวัญ น้องลอยเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้อีกก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าขึ้นไปก็ประมาณสัก 2 มื้อ 3 มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้กลับมาอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อันจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้อง ว่าน้องเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดเด้อ อันว่ากระต่าไข่มดแดงห้อยทั้งย่องอยู่ กก อันอิหยัง กกงิ้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าต่อยไข่มดแดงบ่เนาะ กระต่า เอา จังใดก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันก่อนพี่น้องว่า มาอยู่เฮือนบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้อง หนวดกัน โอ้ อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ อยู่ เออ
สบายดี
โดย โดย เอ้า มาวันนี้ก็มีสามคน ฮะ
หลาน
หลาน โดย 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 ไปดีเนาะ มันหยังเป็นหยังเลยคือได้ติดคอน่ะ
เจ็บคอ
บ่ คือเห็นใส่แว่น เออ โอ้ เจ็บคอ
โดย
วันนี้หลาน
โดย
โดย โดย โดย บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่น่ะ
พัก พักแล้ว
พักโรงเรียน เข้านำกันบ่
บ่
เพิ่นเข้าอยู่ใน
เพิ่นอยู่ห้อง ป.5 น้องอยู่ห้อง ม.1
ห้อง ป.5 เพิ่นย่างมาบ่น่ะ
โดย สบายดี
โดย โดย
สบายดี
<laughs> มันมีไม้พลักบ่นี่ด้วย เอาบ่ได้สังเกตเลย เฮ็ดเป็นไม้ตอนคำแดงบ่
บ่มาแต่เกาะแมง
เกาะแมง
โดย
แมงหยัง
แมงว่าง
แมงหวาน
แมงว่าง
แมงว่างแมงบางแมงบางแบบใดเนาะบัด
น้ำ แมงวางที่เอาเสียมไปขัวแล้วก็เอาไม้มอง
พอยาวฮู้ว่าแมงบางนี่ ก็ว่าคือแมงจักจั่นแมงเกรบ่
แมงว่างเขาเอิ้นแบบแมงโตเนี่ยที่มันโฮงโต
โอ้บ้าเจ้าเอิ้นแมงเกรได้บ่ยาว
เออ
อันดังๆกกยางชูกันเลย
อืมอืมอืม
เออเฮ็ดได้กินนี่
คั่ว
คั่ว
ขั่วบ่ใส่น้ำบ่เน่าบ่นี่
ถ้าบ่ใส่น้ำแล้วมันเน่า
บ่ใส่น้ำแล้วมันดำ
โอ้มีเทคนิคของเพิ่นนี่เด้ซะเนาะนี่
โดย
สบายดีแม่
โดย
มาหาสิน
ฮะโดยสวัสดีสาบุญพี่น้องเอ้ย
สวัสดีมีสินไว้ล่ะสาวยืม
ห้องน้ำบ่
ฮะ
แน่
เพิ่น
ฮะ
พอหาห้องน้ำ
ใส่ยุ่มขาดใส่ยุ่มขาด
สายุ่งขาดโอ้เสียหมดเลย
ยังสาบุญตามหาห้องน้ำบ่อยนะ
ตามหาห้องน้ำ ซองได้ซองกลัวอยู่
นี่นะสาเหตุบ่มีห้องน้ำเนาะ
เรียนยากเนาะ
ใส่ยุ่มขาด
เออสายยุ่มขาด มาหายืมสินติ
มายืมสินนี่ล่ะก่อน เขาไล่ว่านางสวนนะ
ได้
โอ้พุ่นน่ะไปดิพุ่นน่ะใส่อย่าไปจี้เด้อ
เออ เออ
โอ้ยไปเดี๋ยวจะเบิ่งเลย
พูดน่ะบ่มีประตูใด
โว้ย
บ้านนายเขาตรงนี้มีอะไรวะ
โดยได้
เจ้าเข้าแท้แต่ละเก้านะ
ใช่เจ้าแต่ละเทื่อของ
ของเจ้านะ
หรือ
ฮะ
ไปนั่งบังคับไก่
ระบางเข้าใกล้
ว่าโอ้แต่เทื่อละบางข้อไก่พี่ได้สาบุญเด้อข้อไก่พี่ได้หมองเจ้าก็ได้
โอ้มองกันพากระจาดบ่ได้บ่มองกันนั่นนะ
ได้
อืม
<laughs> มองน้ำหลังไฟ
เออไปรถมีไผแนมหรอก
มาหันดังไปก็บ่อยาก
อืม
ยันเสียสายตานะ
<laughs> เนี่ยสาเหตุหมูหยองหน้ามันยากนี่เลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
โดย
เวลา ปวดนักปวดยังนี่
เรามันไปของเยี่ยมมาจ้ะ
พักแล้ว
มันพักเนื่องวัน นั่นบ่
เซ็ง3มื้อแล้วก็พัก
โอ้ภาคเที่ยงที่หนึ่งภาคเที่ยงที่สอง
โดย
อ๋อภาค
หากะเซ็งภาคเรียนที่หนึ่ง
เที่ยงภาคเที่ยงที่หนึ่งติ
โดย
อัน ในห้องเจ้ามีจักคนห้องเจ้า
เต็มกะ21
11คนเจ้าได้ที่เท่าไหร่
โดย บ่ฮู้แหละ
ฮะ เอ้ายังบ่ฮู้อยู่
โดย
ว่า
แต่ก่อนตอนเรียนม.1ยังบ่ทันได้พักอันในที่เท่าใด
เดือน 10บ่หรือเดือน 11ก็ได้ที่6บ่หรือที่5นี่แหละ
โอ้เก่งได้เนาะคนจาก21คนได้ที่25 26โอ้อันได้เก่งๆอยู่แต่เนาะ
โดย
ถือว่าบ่ธรรมดาจ้ะพี่น้องเอ้ย พอสมควรอยู่เนาะ รถนี้อันนี้เนาะรถประจำกายเนาะ
โดย
โดย
ถือว่ายัง ใช้งานปกติแต่แบตบ่อยากปานใดติ
โดย
โดย
แบตหากว่าแล้วแบตนี่ ไฟฟ้าก็ฮู้กันนะพี่น้องเอ้ย อันนั้นร้านเจ้าเฮือนแล้วใช่ใช่นะ
เฮือนแล้วว่าเฮือนหลังสีส้ม
โอ้หลังที่สมหลังอัน นี่บ่
โดยหลังคาสีส้ม
ไฟนี่ก็ต่อมาจากเฮือนหลังนั้นบ่เนี่ย
เฮือนแม่ใหญ่
เฮือนไม่ใหญ่เนาะ
โดยเฮือนหลังคาสีแดง
เป็นหลังสีแดงพี่น้องเว้ย วันนี้ข้าวกินน้ำยัง
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
ได้ยังกิน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
ปาตุ
มะนาวเบิดแล้ว แกงหน่อไม้กับปิ้งซี้นที่อันบ่าวตูนเอาให้เมื่อวานนี้
บ่
โดย
แกงหน่อไม้ไปหาอยู่ใช่น่ะ
หาในกอง
โอ้ไม่ไปบ้านนี่บ่
โดยแหนงมัน
เอาแกงกินไปแล้ว
โดย
นั่นเราจะมาผักท้องไว้บ่ทันได้จ้ะ <laughs> หาไว้หลายเลยบ่ยาวจะแกง
โดย
จะได้กินซีมือบ่ยาวนี่โอ้
นี่เครื่องแกงมันก็มีรส
ห่าน
บ่มีน้ำมัน
กาเกียบไว้เรียบร้อยเอามาพี่เลยห้องน้ำแล้วนะไว้ดีๆเด้อ
ใจเด้อ พ่อแม่ยังไงนะ
แมงวาง
แมงวาง
แมงวางยังฮู้บ่สาวบุญแมงวางคือหยัง
แมงวางนี่คืออันดุ แมงจักจันตะกี้น่ะบ่
โดย
มันคล้ายๆกันแต่บ่แม่น บ้านเฮาเอิ้นแมงกะเดนี่ ห้องดังๆในกกย่างกัน
มันบ่แม่นอันเดียวกันบ่ซะมันบ่แม่นจักจันบ่
บ่แม่นแต่
จักจั่นมันจะเป็นตัวน้อยมันสิอยู่
เออชื่อจังไดอีหล่ะนี่
ไปขัวแล้วเห็นหูมันแล้วก็เอาไม้แหย่เอา
โอ้
ไม้กับมีมอง
เดี๋ยวสิว่าไว้กินบ่นี่นะ
โดย
เฮ็ดจังไดกินนี่ปิ้งจีขั่ว
ทอดก็ได้ทอดแล้ว
มันน่ะสิพ่อข่วยบ่ซั่นเนี่ย
เอาป่น
พอลองพิงฮู้ทางเข้ามาหาน้องเพิ่นก็จะก่อนเด้อ
บ่ อ๋อโดยโดยโดย
เออเด้อ
โอ้นี่ว่า
จี้พริกกระเทียมแล้วก็ป่นลงไปนะคักกันนะ
โดย
ป่นติ
ป่นก็ได้
ป่นได้เป็นหยังจะดอยอะ
บ่
โดย
หากเขาเห็นแต่มันห้องมันก็ย่างมันสูงไปหน่อย
มันแคบแล้วนี่
หากว่ามันสิตัวใหญ่กว่านี้เนาะถ้าเวลามันนั่น แบบมันใหญ่เต็มที่เนาะ
โดย
นี่มันยังเป็นแมงอ่อนอยู่ แต่ขุดเอาติ
อันนี้นางมันโดย
ไปขัวเห็นหูมันแล้วก็สิเอามองนะผู้อยู่เทิง
เอาอันนี้ดี
ใช้ เอาได้ก่อนใช้เบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งเทคนิคในการหา อัน หากินน้องเพิ่น โอ้หูเลิกปานนั้นบ่ไม้มันยาวลงนี่
โดย
หูมันบ่นี่นะ
โดย
ยาวผ่านนี่
โดย
ป๊อตัวบ่ยาว เจ้าเบิ่งแต่หูมันก็ไม้นี่
จะได้ขุดบ่
ขัวเห็นหูมันแล้วก็เอาไม้แหย่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา
มันสิเกาะอันนี้มันใหญ่นี่บ่
โดย
เนาะ เรื่องหักยาวสุดใหม่เลย
โดย
<laughs> นี่พี่น้องไอ้เครื่องมือทำมาหากินของน้องเพิ่นเกี่ยวกับแมงไม้ที่ว่าที่น้องเพิ่นเอิ้นว่าแมงอัน
วาง
แมงบางเนาะ
โดย ถ้าขุดบ่ได้ดอก
เนาะ
โดยมันเลิก
คำคุดนี่ผู้ที่น้ำออกบ่อเลย
โดย
<laughs> ผู้ที่เกือบ2 เมตรได้แล้วนี่ พี่น้องเอ้ย ตัว แบบไปเคยได้หลายชุดนี้ได้จักตัว
ได้เป็นร้อย
เป็นร้อย
โดย
ต่อมือเลย
โดย100 100ปลาย
แล้วมาขายแบบนี้นะ
มาขาย30โตต่อ50,000
30ตัวต่อ50,000
โดยถ้าแบบถ้าเฮ็ดหลายก็แบบ มันบ่ได้แหละแบบมันหายากของหายาก
มันว่าไงของป่าของที่ของหากินยากเนาะ
โดย
มันออกเป็นฤดูเลยเนาะ
โดย
จังได๋ถามว่าสมมุติว่า ช่วงที่มันขึ้นต้นไม้แล้วนี่บ่มีได้ชุดนี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่มี ช่วงที่มันขึ้นต้นไม้ก็ช่วงนาแบบช่วงเฮ็ดนาดำนานี่แหละช่วงดำนา
แม่นมันสิคล้ายเป็นฤดูแมงจะแบบแมงจักจั่นเนาะ
โดย
แมงแต่ขวยมันก็คล้ายขวยแมงจักจั่นบ่
บ่แบบคล้ายๆขวย ไส้เดือน
คล้ายๆกันบ่
โดย
ที่ว่ากองใหญ่ๆขึ้นมาแม่นบ่
โดย
ตัวพี่น้องลุงหนวดก็ บ่ได้เคยเห็นฮูแมงนี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแมงอันนี้น่ะมันอยู่สูงพี่น้องเอ้ย มันสิบ่อยู่ต่ำคือแมงจักจั่นแมงอี มันอยู่แบบคือ คำไม้ไผบ้านก็อยู่ยอดปลายผู้ ต้นย่างก็อยู่ปลายย่างผู้แมงนี่นะ
โดย
ห้องนี่ เสียงมันนี่ป้าทุกพี่น้องเอ้ย ดังดีนะ
โดยดัง
ตัวเดียวนี่ก็ คุ้มคนหมู่บ้านนะ <laughs> มันดังดีนะน้องเนาะ
โดย
จังหน่อยยังบ่เคย ได้ หาจักเทื่อดอกพี่น้อง แบบว่า นี่เอาเนาะ
โดย
มันใหญ่ใหญ่มันเกาะขึ้นมาติ
โดย
พอหูมันซื่อเนาะ
โดย
หูมันสิแบบชันลงเลยเลยวะ
โดยสั้นลงเลย
มันสิชันคล้ายๆหูแมง จักจั่นเนาะ
โดย
หูแมงจั่นมันก็ชันเล็งลงเลยเลยพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ เนินบ่คดบ่โง่ไปคือหูกระปูหูกบหูเขียด บ่คือหูมันจะรอเนาะ
โดย
หูแมงไม้ชนิดนี้นะ
แมงจีรอยังขุดได้แต่อันนี้ขุดบ่ได้
โอ้ขุดเจ้าขุดได้นี่ครับพอดีน้ำออกบ่อเลย
โดย
เนาะ
โดย
ขุดลงไปดินถมไปบ่จักฮอดฮูนครับ <laughs> จังฮู้สิไปจังได <laughs> เนาะ
โดย
แล้วหมู่เจ้าอันนั้นเราอยู่เฮือนอยู่บ่ น้องหยังน้
ซื้อลอยนะ ซ่านะ
องซ่าสาวซ่าน่ะ
โดยอยู่
อยู่บ่
โดย
เราบ่ได้ไปหามดแดงบ่มื้อนี้
ไปนำกันกับน้องนี่แหละ
มื้อนี้ใด
โดย
ไปหาแมงนี่ใด
โดย
เราได้หลายบ่มื้อนี้
เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่ได้ <laughs> โอ้เพิ่นบ่มาน
โดย
<laughs> เพิ่นบ่มานมื้อนี้ติ
โดย
แต่ว่าเจ้าก็ได้ก็พอดีกระเทินเนาะ
โดย
สิกินก็บ่อิ่มขายก็บ่ได้
โดย
รถจักสิเฮ็ดจังใดบาดนี้นอนแช่น้ำเฮ็ดแองแม่งอยู่
ไว้ให้น้องกิน
<laughs> เออ จูไผจีเนาะ
โดย
ให้น้องเพิ่นจีกินยามนี้ก็ ไปจูไผติดพี่น้องไปจักยามใดสิได้กิน <laughs> พุ่นแหละมือใหม่พุ่นแหละมีโอกาส
โดย
เนาะ
โดย
ไปไกลบ่ดอนได้ไปนี่
ผักเซความไปผักเซ
ปักเสปุ๊ด
โดย ไปทางลงแก้งทางที่เขาเฮ็ดอัน บ่อนเฮ็ดนักท่องเที่ยวนั่นนี่
บ่
โดยความไปภาคนั้นแหละ แล้วก็ย่างไปอีกประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละก็เลยฮอดจุดที่หา
อ๋อและอัน ไปนี่ถือข้าวถือน้ำไปนำบ่หรือว่า
บ่ได้ถือ
บ่ได้ถือ
โดย
ถ้าสมมุติว่า เฮาสิหาไปขายไปหยังแล้วแบบว่าเฮา
ถ้าสิหาไปขายแล้วแบบถือเข้าไป
แบบอยู่มืดๆเว้นเลย
โดย
เฮามื้อคือว่ามื้อนี้เฮาหาอย่างเดียวเนาะ
โดยมื้ออื่นแล้วจั่งไปขายแบบมาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้แบบแช่น้ำไว้ก็ได้แมงอันนี้มันสิบ่เน่า
แม่นบ่
โดย
ถ้าว่าเฮาบ่ใส่น้ำนี่มันสิเละติ
โดยมันสิแล่มันสิดำกินก็บ่แซ่บ
แม่นบ่
โดย
แต่ว่าบ่เน่า
โดยบ่เน่า
หากแต่ว่าเละติ
โดย
เออเนาะพี่น้องเอ้ยน้องโลกก็บ่เคย นี่เทื่อได้นี่ก็มัน ไปแต่ละพื้นที่พี่น้องมันบ่ได้แบบว่า พื้นที่มีมันก็มีนะเพราะว่าพื้นที่บ่มีมันก็บ่มีนะแมงชนิดนี้นะ
โดย
มันบ่ได้มีทั่วไป พื้นที่นี่นี่มันจักจั่นคือสิหลายอีกนี่
หลาย
เนาะ
โดย
ช่วงฤดูแมงจักจั่นนี่ก็ แถวนี้จะนั่งบ่ได้เว้าหน้าบ่ได้ยินหลังดอกแถวนี้
บ่ได้ยินแถวนี้ติดแถวนี้ก็ได้พอขายแล้ว
แม่นบ่
โดย
ความต้นไม้มันหลายพี่น้องเอ้ยต้นไม้มันหลายแล้วก็ พื้นที่ มันบ่แม่นเป็นทุ่งเนาะ
โดย
เป็นคล้ายๆแบบป่าหาสิสร้างหาสิชาวนี่นะ หาสิเป็นไร่นาบ่กี่ปีขึ้นหลังนี่นะเบิ่ง
โดย
เมื่อก่อนเป็นป่าอยู่ได้เบิ่งนี่
เมื่อก่อนนี่ตอนนี้นะยังเป็นป่าอยู่
แม่นบ่
โดย
เออ
ป่าอ้อมหมดแถวนี้นะ
หาที่ ปรับเสาหรือว่าอันเฮ็ดเป็นไร่นาบางบ่กี่ปีขึ้นหลังนี่เนาะ
โดย
เพราะว่าลุงหนวดเบิ่งจากหน้าดินนะพี่น้องมัน ถ้าว่าเป็นหน้าที่เก่าแก่มันหน้าดินก็สิเป็นอีกแบบหนึง
โดย
เนาะ
โดย
น้องนี่เจ้าปล่อยปลาอยู่บ่น้อง
ปล่อย
หลายบ่
แม่ใหญ่ปล่อย
แม่ใหญ่ปล่อย
โดย
กินบ่ได้อีกเด้อจ้ะ <laughs> เนาะ ถึงว่าของเจ้าปล่อยพอได้ อันเอามองมาใส่
บ่มีมอง
<laughs> ปลาตัวใหญ่บ่
โดยตัวใหญ่เห็นเพิ่นเอาขึ้นไปเมื่อวานนี้เห็นตัวใหญ่อยู่โดย
บ่ ทำบ่อัน หนาใหม่นี่
บ่ซ้ำ
บ่ซ้ำ
โดย รุดนี่หน่อยหนึง
มื้อนี้มีทีมงานเข้ามาหลายคนนะบ่
ยังบ่หลาย เข้ามาแต่ เบานิว
บ่นิว
โดย
บ่นิวเข้ามาแล้วติ
โดยเข้ามาแล้ว
แต่ว่าประตูมายาวหาสิเข้ามายาวหาสิมาตอนนี้เนาะ
โดย
เข้ามาแต่เช้าก็บ่พ้อเจ้าคือเก่าเลยเนาะ
โดย
หาสิมานี่บ่พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ หาสิมาวังบ่เฮิงนี่เนาะ
โดย
มากินข้าวแกงหน่อไม้ติ
โดย
หน่อไม้อันห้อยนี่เฮ็ดได้นี่
หน่อไม้ดอง
ไม่ดอง
โดย หน่อไม้ทงค่ะจะเอิ้นแบบหน่อไม้ทงแบบนี้แต่คนไทยเขาจะเอิ้นหน่อไม้ดอง
โดย อัน มันมีเท่านี้บ่ด้วยมีหลายอยู่นี่
มีหลายกินหมดแล้ว
โอ้
เฮ็ดประมาณ50ถุงนี่แหละ
50ถุง
โดย
เหลืออยู่ส่ำนี้
โดย
<laughs> บ่ได้ขายเนาะ
บ่ได้ขาย
มีแต่กินอย่างเดียว
โดย แบบ ป้าเขาเพิ่นมาขอก็ให้เพิ่น
เพิ่นมาขอไข่เพิ่นนำ
โดย
แบบว่า ช่วงนี้ก็บางเทื่อก็ไปหาแหนงมาแหน่เนาะ
โดย
แหนงอันหน่อไม้ที่หน่อไม้สดเนาะ
โดย
พาปุ่นกันไปยามค้านก็คือเมื่อยหาบ่ได้กลับมาแกงหน่อไม้ดองนี้
โดย
<laughs> คักอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้จักมื้อเด้เนาะแกงเทื่อละเทื่อละถุงนี่
เทื่อละถุง
เทื่อละถุง
โดย
กินสองคนเนาะ
โดย
แต่พ่อกับแม่เจ้า ยามได้เพิ่นสิมา
เพิ่นมามื้อนี้
ฮะ
เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมามื้อนี้
มาแล้วบ่
โดย
มาไวแท้
มาและเมื่อคืนมื้อซืนนี่แบบ น้องได้ยินเสียงคนมาอยู่ในตารางนี่แล้วก็เลยแบบ นอนบ่หลับมื้อนั้นก็อยู่จนแจ้งเลย
บ่
โดย
แปลว่า
ก็เลยโทรบอกให้เพิ่นมา
เจ้านอนอยู่นี่แหละมันมีคนมา อันว่าเฮ็ด คล้ายๆแบบพวก คนบ่ดีแม่นบ่
โดย
แล้วบัดนี้แล้วเจ้าย้านเนาะ
โดย
โทรหาทางพ่อเจ้า
โดย
แต่ทีนี้เจ้าก็สิพ่อเจ้าก็สิมาอยู่นำเจ้าก่อน
โดย
เออ พี่น้องเอ้ย แม่นนะมัน
หลังจากที่พวกอันอ้ายๆมาสัมภาษณ์นี่แหละประมาณ มื้อคืนมื้อซืนนี่แหละเพิ่นได้ยินเสียงคนแบบผู้ชายใดบ่แม่นผู้หญิงโดย
บ่
แบบมาเคาะในนี่แล้วก็นั่งในนี่แน่แล้วก็นั่งในเตียงหั้นแน่ แล้วก็ประมาณ12โมงนี่แหละเพิ่นจั่งไปเพิ่นก็ย่างไปทางนั้นแหละ
บ่นั่งดนปานนั้นน่ะ
โดย ประมาณตอนน้องได้ยินน่ะประมาณ11โมงครึ่ง11 10โมง11โมงนี่แหละประมาณนี้แหละแล้วบัดนี้น้องก็ นอนซักผ้าห่มหัวแบบบ่ได้นอนบ่ได้หลับแบบนอนพังเบิ่งแบบ แล้วก็ส่องเบิ่งโดนๆส่องเบิ่งเทื่อหนึ่งนี่แหละ นี่หั้นแหละ
เห็นอยู่บ่คนเห็นอยู่บ่
เห็นเป็นผู้ชาย
อันคนประมาณใดน่ะ
คนประมาณแบบส่ำเบานิ้วนี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็โตแบบส่ำเบานิ้วหั้นแหละ แต่แบบเป็นคนที่สูงแน่
อ๋อ จะเป็นคนสูงเนาะ
โดย
เออเนาะพี่น้องบาด ว่าเฮือนซ่านน้องเพิ่นมันบ่มีความแข็งแรงหยังเลยพี่น้องเป็น มาตรฐานบ่มี
โดย
เขาสิบอกนี่ก็ โอ้ ง่ายต้อมโลดทางนี้เหงาเนาะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย ไปเข้าห้องน้ำ
โดย
หาเข้าห้องน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย สองคนเลย <laughs> เออเนาะเพราะว่า คำชี้ให้ทั้งพี่น้อง FC เบิ่งก็คือเห็นนะพี่น้องเอ้ยมัน เข้าแบบใดก็ได้เนาะเขาว่าคนที่ว่าเพิ่น จุดประสงค์หรือว่าอันคิดบ่ดีนี่ เข้าทางไหนก็ได้
โดย
แต่ที่นี่พ่อกับแม่มามื้อนี้ติ
โดยมามื้อนี้
ฮอดจักโมงบัดนี้ครับว่า
ก็ประมาณ5โมงแลงนี่แหละ
5 โมงแลงฮอด
โดย
เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นรถนี่ ขี่ผ่านหน้าบ้านนะทางนี้เลยบ่
บ่เพิ่นมาแบบย่างมาแบบบ่ได้มีรถมีหยัง
เอ้า ย่างมาแบบใดน่ะ
บ่รู้จักย่างมาแต่ทางใดบ่รู้
บ่
โดยแล้วเพิ่นก็แบบเข้ามาในตอนเพิ่นเข้ามาน่ะ บ่ยังบ่รู้แบบเพิ่นมาย่างมาแล้วก็เคาะแถวนี้แหละ
มาแล้วเคาะปอกๆเป๊กเลย
โดย
หากบ่ได้เอิ้นบ่ได้หยังบ่
บ่ได้เอิ้น
แต่ว่าเคาะ มี แต่ก็เจ้าก็เห็นฮู้แต่ว่าเป็นคนเนาะ
โดยรู้แต่ว่าเป็นคน
แต่บ่แม่นผีเนาะ
บ่แม่นผี ถ้าผีน่ะสิเข้าบ่ได้แบบว่ามีแต่รั้วอ้อมหมด
เฮ้อผีเข้าบ่ได้บ่
บ่ได้
<laughs> ผีเข้าบ่ได้เนาะ
โดย
ว่าไงผีน้องคือสิบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เว้าเรื่องความปลอดภัยเนาะพี่น้อง ผู้หญิงพี่น้องเอ้ย อยู่มีแต่สองไอ้น้องมีแต่เด็กน้อยนะก็ว่าอย่างหนึงก็ เนาะอย่างนี้มัน คืออยู่ที่นี่มันก็ถือว่าห่างไกลจาก ผู้คนที่จะ สมมุติว่าเกิดเหตุเนาะบ่คาดคิดเกี่ยวกับมันกับตัวน้องเพิ่นนี่ ถือว่าเพื่อห้องเพื่อคนสิมานี่พี่น้องเอ้ยให้ น้องหนวดสิ ให้เบิ่งได้ว่ามันห่างมันไกลจังไดพี่น้องไกลเลย บัดนี้ถือว่ากลางค่ำกลางคืนเพิ่นสิได้ยินเนาะ
โดย
โอ้ทางนี้ก็บ่มีพี่น้องมันมีแต่น้อง
ลมพัดมาก็แบบมันตีลงไปทางนู้น
แม่น
ได้ยินทางนี้ก็
มันบ่ได้ยินหยังเลยพี่น้องนั่นน่ะ มันก็
เอิ้นมาแต่เทิงพุ่นลงมาพี่น่ะได้ยิน แต่เอิ้นแต่พี่ขึ้นไปพุ่นน่ะบ่ได้ยิน
คันได้ยินการสมมุติกลางคืนน่ะเพื่อหมู่สิลุกขึ้นมาเพื่อสิงมหาพื้นหาไฟแล่นมามันก็บ่ได้ง่ายเด้
โดย
เนาะ
โดย
คำว่ากับเพื่อนซานที่มันแน่นหนามันก็ความปลอดภัยมันก็สิบ่ย้านปานใดเนาะ อันนี้มันบ่ จักสิว่าไดหน่อยก็บ่มีคำบรรยายเลยพี่น้องเว้ย <laughs> ให้มีแต่ว่าให้ภาพบรรยายแทนคำเว้าก็ได้กันพี่น้องหน่อยก็เว้าไปก็ เห็นคือภาพ เห็นในภาพเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อิหยังเนาะ
โดย แบบกันไดก็เอาขึ้นเทิงเด้เอาขึ้นเทิงเฮือนพุ่น
คันใดก็ขึ้นเจ้าว่าเขาย้านนะซั่นน่ะ
บ่ย้าน
<laughs>
แบบ คนน่ะสิสูงคือเบายาวนี่แหละ
บ่
โดย
แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนบ้านเจ้าเองเลยเนาะ
บ่ฮู้ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็นเลย
โดย
แต่บ่ฮู้ว่ากูสิเป็นคนเขตใดติ
โดยบ่ฮู้
เจ้าเห็นหน้าคักชัดเจนบ่ล่ะ
บ่ได้เห็นหน้าแบบเพิ่นใส่หมวกเสื้อสีดำแบบอันปกหน้า
อ๋อแบบคลุม
โดย
เออเอาออก <laughs> กระตัวซัมบานิ้วแต่ความสูงแบบซัมบายาว
โดย
โอ้ย มาเถอะ
แต่เมื่อเทือนกันยังเที่ยงคืนน่ะคืนบ่
ว้าว สิกลับบ้านเสีย
วานนี่ บ่ได้มาหาน้องเพิ่นเมื่อวานพี่น้องเอ้ยทางหน่วยก็มาค่ำเลยก็เลยบ่ได้ แวะมาหาทางน้องเพิ่นเลยเมื่อวานมาแต่มื้อที่พ่อเพิ่น น้องเพิ่นไปขายผัก
ดังขม
แม่นผักดังขมเนาะแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย วานนี้มันค่ำพี่น้องน้องหนวดก็บ่ได้มีโอกาสมาถ่ายแต่มื้อนี้ก็ มีโอกาสได้แวะเข้ามา หาน้องเพิ่นมาแบบใส่แว่นครับ <laughs> ก็ได้ยินข่าวบ่ดีนำน้องเพิ่นแน่เนาะพี่น้อง เกี่ยวกับที่ว่ามีคนเนาะพี่น้องเนาะมาแวะเวียนมาแบบว่าคล้ายว่าจอบจ้องมองอหย่างสักอย่างเขาหรือว่าคำว่าคนมาแบบนี้นั่นคำว่าคนมาดีเพิ่นต้องเอิ้นถามเนาะ
โดย เพิ่นต้องเอิ้นแต่ข้างนอกพู้นแหละ
แม่นถ้าคนมาดีล่ะเพิ่นต้องเอิ้นถามว่านอนได้บ่เฮ็ดหยังอยู่อยู่กับไผเนาะ
โดย
หรือว่าจังไดเขามีเวียกมีงานเนาะ
โดย
หรือว่าถ้าว่าอยากมาเยี่ยมมายามเพื่อว่าเป็นจังใดก็อยากฮู้ว่าอยากถามว่ามีคนอยู่จังใดก็ถ้าในฐานะคนที่แบบว่าเพิ่นคนหวังดีเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิเอิ้นถามซื่อแม่นบ่
โดย
แต่อันนี้มาได้แบบบ่ได้ปากบ่ได้เว้าเนาะ
โดย บ่ได้ปากบ่ได้เว้า
มีแต่ เคาะไม้อยู่ตามตะลุมตาราง
โดย
แต่จุดประสงค์มันเคาะเพื่อหยังเนาะ
บ่รู้
หรือว่าเพิ่นสิลักรถบ่รถจะล็อกบ่กลางคืนน่ะ
บ่ได้ล็อก
บ่ได้ล็อกอีก
โดย
บ่
น่าจะบ่ลักดอกรถนี่
บ่
โดย
จุดประสงค์ก็ย้านมุ่งเป้าไปชี้เป้าทั้งเจ้าของเฮือนเนาะ
โดย
ตัวชุมเจ้าเองผิดหลายกว่าเนาะ
โดย
เพียงแต่ว่าย่านอาจสิยังลังเลนะพี่น้องย่านแบบว่ามันน้องมันมีสองคนเพิ่นมาคนเดียวเนาะ
โดย
แต่จังใดก็ย่านคือก่อนนะพี่น้องเว้ยเนาะ
โดย
บ่มีไผดอกพี่น้องเว้ยหาแต่เดี๋ยวลุงหนวดก็สิได้เข้าไปเยี่ยมทั้งน้องลอยแม่ฮ้าง
โดย
แม่ฮ้างคืออีหยังนะพี่น้องหนูยังบ่ได้ถ่ายเลยเนาะให้พาไปเอาขนมลุงหนวดไปปะเนาะ
โดย
เนาะเห็นไหมพี่น้องเอ้ยคือความแน่นหนามันบ่มีเลยนะนี่เนาะ
โดย
พี่น้องเป็นจังใดมันก็นั่นนะนี่นะอันนี้คือหม่องน้องเพิ่นนอนนี่เนาะ
โดย
หม่องน้องของน้องเจ้าเนาะนี่ของนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่
โดย โดย
ความแน่นหนายังบ่มีหมดนี่ล่ะคือแบบนี้เลยนี่
ดึงบาดเดียวก็หลุดแล้วอันนี้
เนาะ
โดย เข้าทางนี้ก็ได้อีก
เนาะกามีแต่ว่าฝากเนาะพี่น้องน้องหนวดก็ฝากคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะอยากชุดอยากซอยน้องเพิ่นนี่ก็ซอยก็ดีอย่างหนึงพี่น้องดีอย่างใดคือไม้น้องเพิ่นน่ะมีส่วนไม้เส้นไม้หยังนี่คือลุงหนวดก็เบิ่งนี่คือว่าจำนวนหนึงคือว่าสิครบเลยแหละเนาะ
โดย
เสาเพิ่นก็มีแล้วพี่น้องแล้วก็มีแต่เพิ่มเติมก็น่าจะเป็นทั้งค่าสร้างแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เป็นบล็อกเป็นปูนพี่น้องเนาะก็แต่ว่าก็ถือว่าจังใดก็น้องเพิ่นได้มีแล้วส่วนหนึ่งแล้วนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าดีไปอีกอย่างพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ผู้ใจดีเพิ่นอยากช่วยอยากซอยเนาะพี่น้องส่วนใดก็ติดต่อมาทางหนวดได้เด้อหรือว่าทีมงานเนาะเพื่อว่าอยากให้น้องเพิ่นมีหม่องอยู่หม่องเซาหม่องพักอาศัยที่ว่าให้มันแน่นหนากว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะสงสารน้องบ่ได้พี่น้องเล่ามาแล้วก็โอ้ยเนาะจักเพิ่นสิมายามใดอีกบางเทื่ออาจสิบ่โชคดีคือเมื่อคืนนี้ก็มีเป็นไปได้เนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย น้องหนวดกับบ่มีหยังเนาะ โดย โดย สู้ๆ เด้อน้องเด้อ โดย โดย ล่ำลาทั้งทีมเลยเนาะ
สบายดี
โดย โดย เนาะ พี่น้องเนาะ ก็ขอจบคลิป ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอในคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดี